ในตัวของ Meta เอ ไอ เขาเรียกว่า Animation นะคะ เปลี่ยนรูปภาพให้มันมีการเคลื่อนไหวได้ด้วย ที่สำคัญฟรีตลอดเลยนะคะ ไม่มีคิดตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะ ออกแบบรูปภาพให้แล้วก็ทำ Animate ให้ด้วยอ่ะไปดูวิธีการทำกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้ามาที่ตัวของ Facebook นะคะ แล้วก็ลองดูนะคะ เวลาเราล็อกอินเข้ามานะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ มันจะมีคำว่า Meta เอ ไอ แบบนี้เนาะนี่แบบนี้นะ Meta เอ ไอ คลิกคำว่า Meta เอ ไอ ได้เลยนะคะกรึ๊บ พอเปิดเข้ามาในตัวของ Meta เอ ไอ จะเห็นโลโก้อย่างนี้เลยเนาะและนะคะข้างตรงกลางนะคะ มันจะมีข้อความให้เราพิมพ์อย่างนี้เลย มันสามารถทำหน้าที่เหมือน Chat จี พี ที ได้ เช่นต้องการรู้อะไรสามารถพิมพ์ถามแล้วกดส่งได้ กับอีกกรณีหนึ่งวันนี้เราจะใช้กันนะคะ คือให้มันออกแบบรูปภาพให้เราเนาะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกแบบรูปภาพทำอย่างนี้นะ ไปที่คำว่า Imagine อย่างนี้คลิก Imagine ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยใส่นะคะ เราอยากออกแบบรูปภาพอะไรนะคะ เอาบอกว่าอยากได้สุนัขจิ้งจอกนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ในป่า สไตล์ภาพคมชัดแบบมืออาชีพ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้ให้เลือกไซส์ค่ะ เราจะเอาไซส์ไหนแนวตั้งแนวนอนนะคะคิดว่าเดี๋ยวเอาให้เห็นชัดๆ เอาเอาหนึ่งต่อหนึ่งก่อน มันจะได้วางมาเต็มที่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กดส่งได้เลย prompt ตรงนี้ใส่ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะ แบบนี้ เดี๋ยวรอให้มัน prompt ให้เสร็จและนะคะ นี่เห็นไหมน่ารักขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยคลิกดูทีละรูปได้อย่างนี้นะคะ เห็นไหมภาพสไตล์ภาพค่อนข้างคมชัดเหมือนกันเนาะแล้วก็เวลาคลิกดูที่รูปสามารถดาวน์โหลดได้ที่ปุ่มดาวน์โหลดด้านบนเห็นไหมคะนี่อ่าเอาไปใช้งานได้เนาะแบบนี้เลยภาษาไทยก็ได้ กับอีกกรณีหนึ่งนะคะ อยากได้รูปสวยๆให้ จี พี ที คิด prompt ให้เหมือนเดิม ข้อความเดียวกันเลยนะ ลูกสุนัขจิ้งจอกนั่งเล่นคอมพิวเตอร์เหมือนกันเลย แต่อันเนี้ยกรณีให้ จี พี ที คิดตัว prompt ให้ภาษาอังกฤษ แล้วเดี๋ยวอ้อมจะ copy prompt ตัวนี้นะคะ ไปใส่ในตัวของ Meta อ้อมเอา prompt ที่ได้มานะคะ กด paste ใส่ไปในตัวของ Meta เลยนะ เสร็จเรียบร้อยอย่าลืมกดคำนี้นะคะ Imagine นะ มันจะได้รู้ว่าเราออกแบบรูปภาพนะคะ ต้องคลิก Imagine ด้วยนะคำว่า Imagine มันจะขึ้นมาตรงนี้นะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวอ้อมเอาเป็นรูปภาพแนว สิบหกต่อเก้า บ้างนี่ เราต้องเลือกไซส์ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยกดส่ง อ่า สวยไหมสไตล์จะแตกต่างกันนะคะ เห็นไหม คิด prompt เองภาษาไทยก็จะได้มาตรงเป๊ะอย่างนี้ ถ้าชอบแล้วก็โอเค แต่นะ อันนี้อ้อมให้ จี พี ที คิด prompt ให้ เห็นไหมคะ ความละมุนของตัว prompt เนี่ยมันจะต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่เรานะ คิดเองก็ได้ หรือให้ จี พี ที คิดให้ก็ได้ ปกติอ้อมให้ จี พี ที คิดให้ และคราวนี้นะคะ จากไอ้รูปภาพตรงนี้นะ สามารถปรับแก้อะไรได้อีก อ่า Meta เอ ไอ เอามาให้เราเพียบเลยนะคะ เวลานะคะเราออกแบบ prompt ออกมาเสร็จเรียบร้อยเขาได้รูปอย่างนี้มาแล้วนะ เราสามารถปรับแต่งรูปได้อีกนะ วิธีการปรับแต่งรูปมาดูฝั่งซ้ายมือมันจะมีคำว่า style mode lighting นะคะหรือ color นี่รูปภาพที่เราได้นะ สมมุติว่าอ้อมคลิกคำว่าสไตล์เราสามารถคลิกให้มัน generate สไตล์ใหม่ขึ้นมาได้ด้วย นี่เลือกสไตล์นะคะ เลือกโหมดนะคะเนี่ยอยากได้ mood and tone เป็นแบบไหนเลือกโหมดได้เลื่อนลงมา Lightning เลือกแสงได้ว่าจะเอาแสงโทนไหนนะคะ แสงมายังไงเป็นแสงนีออนไหมหรือแสงที่เป็นแบบแสงตอนกลางคืนมืดๆ แล้วก็ตัว Color เป็น Mood and Tone สีเห็นปะเราสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อมเลือกให้ดูนะว่าเวลากดเลือกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่าสุนัขจิ้งจอกของอ้อมนะคะ อ้อมอยากให้มันเป็นโทนของ glow อ่ะ dreamy dreamy ให้มันแบบว่าตอนนี้มันออกสีเป็นแบบสีของ cinema คือหนังใช่ไหมเนี่ยอยากให้มันดู dreamy ขึ้น อยากใส่สีให้มันมากขึ้นนะคะอ่ะอ้อมกดนะหนึ่ง สอง สาม พอกดปุ๊บสังเกตนะคะ เดี๋ยวไอ้ตัว Meta มันจะออกแบบสีใหม่มาให้นะ รูปข้างบนนะคะ เป็นรูปของ ChatGPT รูปข้างบนเป็นรูปต้นฉบับ รูปข้างล่างเป็นรูปที่มันออกแบบสีใหม่ เห็นไหม mood and tone สีมันจะเปลี่ยนไป อย่างเงี้ย เห็นไหมคะอ่าเราสามารถจิ้มนะคะ แล้วก็เลือกได้เลยฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะ อยากจะปรับอะไรนะคะ ให้มันออกแบบรูปของเราให้เรียบร้อยก่อน แล้วตรงนี้มันจะขึ้นมาเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยอ้อมอยากได้เปลี่ยนรูปใหม่เนี่ย ให้มันกลายเป็น ทรี ดี อ่ะ สมมุติจิ้ม ทรี ดี ปุ๊บ แล้วให้มัน generate ใหม่ นี่มาแล้วนะคะ มันก็จะดูนะคะ อันนี้เนื่องจากว่าเป็นรูปจริงนะ มันก็เลยยังเป็น ทรี ดี ได้ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เนี่ย แต่สามารถจิ้มเลือกได้เนี่ย เราชอบแบบไหน ลองจิ้มเลือกดูนะคะ นี่แบบนี้ อ่ะ แล้วคราวนี้อ้อมบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนให้มันเคลื่อนไหวได้ อย่างเช่นอันนี้เห็นนะ อ้อมทำลูกหมาในออนเซ็นนะคะ อย่างเงี้ย ลูกหมาอ้อมก็สามารถมี animate ใส่เข้ามาได้นะ น่ารักไหมเออ คราวนี้ทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยวิธีการทำสุนัขจิ้งจอกเหมือนเดิมนะ เอาแก๊งนี้ละกันนะคะ เนี่ยด้านขวามือของทุกคนนะ เนี่ย มันจะโชว์เมนูทางด้านขวามือคือเราออกแบบรูปอะไรไปนะคะ เนี่ยมันจะโชว์ให้ดูตั้งแต่อันแรกเนี่ย เวลาคลิกอันแรกเราก็จะเจออันแรก คลิกอันที่สองเนี่ย เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เราจะเอาอันไหนสมมุติอ้อมจะเอาอันแรกแบบนี้นะ แล้วก็มาดูด้านล่างนะคะ นี่เมนูด้านล่างของมัน มันจะมี sizing ถ้าอยากจะเปลี่ยนไซส์ เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวมันจะ generate ให้ใหม่นะคะ กับนะคะ เราจะเพิ่ม text ข้อความเข้าไป แล้วก็ regenerate ใหม่ได้ และอีกกรณีหนึ่งเห็นหัวข้อคำว่า animate ไหมคะ animate เนี่ยเห็นนะ ไอตัว animate เนี่ยคือจะเปลี่ยนจากรูปภาพของเราอะภาพนิ่งให้เป็น animation เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทีเดียวทั้งสี่รูปเลยเนาะ เพราะเวลาเราไปใช้ อ้อมแนะนำว่าเปลี่ยนมันทั้งสี่รูปเลย เราจะได้เห็นว่า เอ้ย เราควรจะเอาตัวไหนไปใช้นะคะ อ่ะ เราเลือก animate ไม่ได้นะ เนี่ยเราคลิกตรงนี้ได้เลย animate กรึบหนึ่งที เห็นหมาเราไหม <laughs> นี่นะ ทุกอันมันจะเปลี่ยนเป็นภาพเคลื่อนไหวให้ คือถ้ามีท่าทางการว่องการวิ่งอะไรเงี้ย มันก็จะวิ่งให้ดูนะคะ อ่านอย่างนี้ นะนี่มันก็จะเปลี่ยนเป็น Animation ให้นี่นะ Animation เนี่ยมันจะเลือกมาให้เรานะคะ มันจะเลือกมาให้เรา เราไม่สามารถเลือกได้ว่ามันจะทำท่าทางแบบไหนเนาะ มันจะกดเลือก Animate ได้เลย กับอีกกรณีหนึ่งนะคะ อันนี้ทำสี่รูปเลยเอาไว้เลือก สมมุติว่าอ่ะอ้อมจะทำแค่รูปเดียว เอารูปนี้ดีกว่า เอารูปนี้รูปเดียวอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยคลิกไปที่รูปนะ แล้วมันจะมีคำว่า Animate อยู่ข้างล่างนะ เราคลิกคำว่า Animate ปึ๊บนะไม่ต้องใส่มุมกล้องมุมกล้องอะไรเลยนะ มันทำให้เองนะคะ อันนี้อ้อมถึงบอกว่ามันเปลี่ยนจากภาพนิ่งเป็น animate นะ มันไม่ได้เปลี่ยนมาให้มันกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นแบบวิดีโออะไรนะคะ อันนี้มันก็แค่เปลี่ยนขึ้นมาให้มันเป็น animate ให้เราดูเฉยๆ อ่ะต้องทำเป็นการ์ตูนผู้หญิงอย่างเงี้ยนะคะ เห็นปะถ้าคือถ้าทางมันวิ่งอ่ะ ไอตัว animate ของมันอ่ะมันก็วิ่งตามด้วยนะคะ สามารถดาวน์โหลดออกมาใช้ได้เลย แล้วก็ทำค่อนข้างเร็วแล้วก็ที่สำคัญสนุกค่ะ มัน มันแบบว่าอ้อมถามมันนะว่ามัน generate ได้กี่รูป มันบอกว่าตอนนี้ยังไม่จำกัด เพราะฉะนั้นเอาไปเล่นให้เต็มที่เลยนะคะ ใครลองเล่นแล้วชอบมาคุยกันหน่อยนะ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น เอ ไอ ที่ใช้งานง่ายมากนะคะ ลองเอาไปใช้เล่นกันดูนะคะ